สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ ทนายตั้มแชร์แชทลับ หลังได้ข้อมูลวีรกรรมไฮโซแก๊งสปีดโบ๊ท จากกรณีที่มีประเด็นร้อนออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมหายในกลางแม่น้ำเจ้าพระยา กระทั่งพบร่างอันไร้วิญญาณของเธอ ซึ่งจากการเสียชีวิตของดาราสาวที่ค่อนข้างจะเป็นปริศนาทำให้หลายๆคนต้องการทราบความจริงว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบนเรือ และแตงโมตกเรือได้อย่างไร ซึ่งล่าสุดทนายตั้มได้เปิดแชทแฉข้อมูลลับแก๊งไฮโซสปีดโบ๊ทลั่นข้อมูลนี้เชื่อถือได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ที่นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับดาราสาวคนนี้ ซึ่งทนายตั้มชื่อดังได้ออกมาให้ข้อมูลต่างๆมากมายเกี่ยวกับคดี อย่างก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับฟินที่เป็นส่วนหนึ่งของเรือ และเขาคิดว่าจุดนี้ถ้าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต อีกทั้งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี ก็ได้เตรียมเรียกตัวทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยาน ซึ่งในทางเพจทนายตั้มเองก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าผมจะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนคดีน้องแตงโม เวลา 19 นาฬิกาขอให้ความจริงปรากฏโดยเร็วเถิด และเพื่อไขปมที่ยังคงเป็นปริศนา ทนายตั้มได้โพสต์ภาพแชทพร้อมทั้งข้อความที่ระบุว่าได้มาจากคนที่รู้จัก ซึ่งเป็นการแฉนิสัยของไฮโซรายหนึ่ง ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่อยู่บนเรือว่า เมื่อไปเที่ยวชอบหยดยาใส่ในแก้วเครื่องดื่มของผู้หญิง และข้อมูลนี้ทนายตั้มระบุว่าได้มาจากคนที่เชื่อถือได้ โดยทนายตั้มได้ระบุข้อความว่าผมได้ข้อมูลมาจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซ แจ้งมาว่ามีคนคนหนึ่งเวลาไปเที่ยวมักจะมีพฤติกรรมหยดยาให้ผู้หญิงหมดสติ โดยข้อความในแชทระบุดังนี้ บุคคลปริศนาบอกว่าเผื่อเป็นข้อมูลที่พี่ไม่รู้แต่น่าจะรู้แหละ เป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหยดยาใส่ผู้หญิง ทนายตั้มตอบกลับว่าอันนี้ไม่รู้เลย เคยมีข่าวหรอ คนปริศนาบอกว่าเค เพื่อนในแก๊งแจ้งมา แก๊งเขานะ ไม่ใช่แก๊งจุดๆๆทนายตั้มตอบกลับว่าพอจะมีหลักฐานอะไรไหม บุคคลปริศนาตอบกลับมาว่าอันนี้ไม่รู้เลย แต่เป็นนิสัย ทนายตั้มถามกลับว่าเพื่อนพอจะออกมาแฉได้หรือเปล่า บุคคลปริศนาบอกว่าเพื่อนไม่กล้าแฉ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนใครค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Thai News Online อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ